รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมกฤษสรกิจนภาสุปการครับในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนครับ ขอเพียงคุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ ในวันนี้นะครับผมได้รับข้อความมาทาง inbox ครับจากน้องอายุ 17 ปี น้องชื่อน้องอิงครับ น้องอิงได้เล่าให้ผมฟังว่าตั้งแต่น้องเรียนจบม.3 มาเนี่ยน้องไม่ได้เรียนต่ออีกเลยครับ เพราะว่าต้องมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยติดเตียง พ่อของน้องได้เกิดประสบอุบัติเหตุครับ ต้องได้รับการผ่าตัดสมอง น้องอิงดูแลคุณพ่อทุกอย่างครับ แต่ก็ไม่มีรายได้อะไร ด้วยอายุที่ยังน้อยครับ น้องไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับ เห็นบ่อทรายข้างบ้านมีกุ้งฝอยเยอะ เลยคิดว่าถ้าเอาไปขายคงพอสร้างรายได้ให้น้อง 150 บาทถึง 200 บาทต่อวัน พอเอามาซื้อกับข้าว ซื้อแพมเพิร์สให้กับพ่อ แม้รู้ว่าจะต้องลำบาก แต่น้องก็ยินดีที่จะดูแลคุณพ่อ หวังอยากให้คุณพ่อหายเท่านั้นเอง ในวันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของเด็กกตัญญูน้องอิงอินทิราบัวทอง ท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ โอ้โห น้องอิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่กิตนะครับ จากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ที่เรามีนัดกันไว้
ค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ดักกุ้งค่ะดักกุ้งฝอย
ดักกุ้งฝอย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะตรงนั้นมัน ไม่ลึกเกินไปค่ะ
ไม่ลึก
ค่ะ
เอายังไงอะเราจะให้พี่ลงไปหาไหมหรือเราจะขึ้นมาคุยกับพี่ก่อน
เดี๋ยวหนูขึ้นไปเองก็ได้ค่ะ
โอเคได้ อันนี้พายมาจากไหนเนี่ย
มาจากฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะที่บ้านหลังสีฟ้าฟ้า
โอ้โห ก็ไกลเหมือนกันนะพายมาเหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยค่ะ
โอ้โห มาขึ้นมาพักก่อน พายมาตั้งไกล
ใช่ค่ะ
รองเท้าไม่ได้ใส่เลย
ใช่ลอยอยู่ในน้ำค่ะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะเจอไหม
อยู่ตรงนู้นค่ะ
แล้ว
น่าจะอยู่กลางกลางน้ำ
ทุกวันนี้เราพายมามันก็ลอยอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีหายบ้างไหมเนี่ย
มีค่ะ
พายมานี่ พายมาจากตรงนู้นแล้วบ้านเราล่ะอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ตรงฝั่งนู้นเลยค่ะ
หลังคาที่เป็นหลายๆสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยทำไมเขาเรียกบ่อทรายอ่ะแถวบ้านพี่นี่มันเรียกคลองเลยนะมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ข้างล่างเป็นทรายค่ะ เมื่อก่อนเขาเอาขุดทรายไปขายค่ะ
แล้วแถวนี้นี่คือแบบมีบ่อทรายอย่างนี้เยอะไหม
เยอะค่ะ
มันดูแบบเหมือนไกลสุดลูกหูลูกตามากเลยแล้วคือมันน้ำมันมาจากทางไหนอะทางนู้นสุดนู้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาจากฝั่งนู้นก็เขาปล่อยน้ำมา
โอ้โห อ๋อเพราะว่าช่วงนี้มันคือช่วงน้ำท่วมใช่ไหมเขาเลยปล่อยน้ำมาพอมันใหญ่ขนาดนี้ดักกุ้งยังไงอะน้ำมันลึกมากไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ใช่ค่ะ ลึกค่ะ
มันอยู่ระดับไหน
ถ้าตอนนี้ก็น่าจะมิดหัวหนูแล้วค่ะ
อันนี้คือน้ำขึ้นเหรอ
ค่ะน้ำขึ้นค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คือมันน้อยกว่านี้เยอะเลยเหรอ
น้อยกว่านี้ค่ะ
ตอนน้ำเยอะกับน้ำน้อยเนี่ยอันไหนได้กุ้งเยอะกว่ากัน
ตอนน้ำน้อยกว่า ตอนนี้น้ำมันขึ้นกุ้งมันก็จะหายากหน่อย
แล้วอันนี้ทำมานานยังฮะหมายถึงว่าทำมากี่ชั่วโมงแล้ววันเนี้ย
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
โอ้ก็หลายชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วจับได้บ้างหรือยังครับ
ได้นิดเดียวค่ะวันนี้
นิดเดียว
ค่ะ
กี่โล
ไม่ถึงโลค่ะไม่ยังไม่ถึง2 ขีดค่ะ ประมาณนี้
โอ้โหแล้ววันหนึ่งเราต้องจับให้ได้กี่โลฮะเนี่ย
ได้ประมาณโลหนึ่งค่ะแล้วตามออเดอร์ที่เขาสั่งมา
ตามออเดอร์ที่เขาสั่งแปลว่า
ใช่
เราต้องหาออเดอร์ก่อนแล้วค่อยไปจับกุ้งอย่างนี้เหรออ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่จับกุ้งมาก่อนแล้วค่อยหาออเดอร์
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติถ้าเราไม่มีออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ กุ้งมันก็จะตาย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเราจับมาก่อนเนี่ยกุ้งมันจะตายใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างวันนี้ออเดอร์เรา1 โลตอนนี้เราจับได้2 ขีดแล้วเราทำไงล่ะเนี่ย
ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องผัดเขาไป
แล้ววันนั้นเราจะมีรายได้ไหม
ก็ไม่มีค่ะ ก็ต้องได้อีกวันหนึ่ง
เป็นอีกวันหนึ่งเลยเท่ากับวันนั้นก็จะไม่มีรายได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรายได้เราดีไหมเนี่ยขายโลละเท่าไหร่
โล150ค่ะ
150 บาท
ใช่จ้ะ
แล้วถ้าไม่ถึงโลนี่ขายได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ประมาณ30-40ตอนนี้ค่ะ
โหแล้วคนแถวนี้เขาก็ตกกุ้งกันเยอะไหม
ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยตกกันเขาส่วนมากเขาทำงานกันมากกว่า
ก็เลยตอนนี้ก็เป็นอาชีพหลักของเราคนเดียว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่คือแบบเราเหมาคนเดียวเลย
ค่ะ
นี่ขนาดเหมาคนเดียวนี่วันนี้ยังได้ไม่ค่อยเยอะเลย
ใช่ค่ะ น้ำขึ้น
กุ้งตรงนี้มันเป็นกุ้งเลี้ยงหรือว่ากุ้งแบบกุ้งธรรมชาติ
กุ้งธรรมชาติค่ะ
กุ้งธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
มันเยอะขนาดที่เราจับได้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เรารู้ไหมว่ามันมาจากไหน
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ในช่วงนี้มันจะรายได้น้องอิงจะน้อยลงเพราะว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันเยอะพื้นที่ของกุ้งอ่ะมันจะไปทั่วตอนแรกๆเลยอ่ะน้ำมันน้อยใช่ไหมครับกุ้งเนี่ยวางตรงไหนก็ติดกุ้งฝอยพวกนี้มันจะเป็นกุ้งธรรมชาติคือมันจะมีทั้งปีน้อยมากแล้วแต่จังหวะน้องอิงเนี่ยก็จะหากุ้งเนี่ยในเฉพาะบริเวณบ้านเท่านั้นเพราะว่าไม่สามารถจะไปหาบ่อนู้นบ่อนี้ได้เพราะว่าไม่มียานพาหนะต่างๆน้องอิงก็ไม่มีครับ
พอเราจับหย่อนแหกุ้งอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบพวกปลาเข้ามาด้วยไหม
มีค่ะ
แล้วพวกปลาพวกนั้นนี่คือเราสามารถเอาไปขายได้ไหมหรือว่า
ได้ค่ะบางครั้ง
ถ้าเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมไปแบบโฟมอย่างนี้แล้ว
ใช่ ใช่
ไม่มีเรือแบบไอ้นี่เหรอ
ไม่มีค่ะเป็นโฟมค่ะ
มันพายยากกว่าเรือไหมเนี่ย
ยากกว่าเรือค่ะเพราะว่ามันจะโต้น้ำแล้วก็หมุน
แหดักกุ้งแล้วด้านในนี่เราจะใช้อะไรล่อกุ้งอะครับ
เป็นพวกเศษอาหารค่ะ
เราเอาไปหย่อนไว้มันจะไม่จมเหรออย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูผูกขวดไว้ค่ะมันจะลอย
กุ้งอ่ะพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์น้ำลึกคือมันจะลงลึกแต่พอกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วทำไมไม่ลงกลางคืนแล้วอย่างน้องจะไปลงกลางคืนไหวเหรอครับไหนจะยุงเลยแล้วอันตรายด้วยพายส่งเดชไปป่าหญ้าอย่างเงี้ยก้มๆเงยๆพวกฉกหน้าไหมน้องเขาก็เคยลงมากลางคืนแต่ผมไล่ให้ขึ้นผมบอกเอ้ยน้องอิงจะลงมาทำไมมันอันตรายลูกอย่างนี้อย่างน้องอิงไม่รู้อย่างเงี้ยพอเห็นว่าเออเป็นงูเกิดเอาไม้พายตีมาอย่างเงี้ยถ้าพลาด นั่นก็หมายถึงความตาย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
แล้วทำไม อยู่ดีๆเราถึงมาเริ่มดักกุ้งได้
ทีแรกก็ยายซื้อที่ดักมาให้แบบให้ดักปลาอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่ดักไปดักมาก็ได้กุ้งเยอะกว่าปลา
เราตั้งใจจะดักปลาแต่ได้กุ้ง
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เลยเปลี่ยนเป็นดักกุ้งเลย
ใช่ค่ะ
ตอนเราขายทีแรกเนี่ยเราขายยังไงครับขายใน Facebook
ใช่ค่ะโพสต์ในเฟซค่ะว่ามีกุ้งฝอยประมาณนี้ขายค่ะ
แล้วก็มีคนซื้อเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าส่วนมากเขาจะหากันค่ะ
อ้าวแล้วเขาหาไปทำอะไรกันครับ
ส่วนมากก็
กุ้ง
ถ้าเป็นกุ้งตายค่ะถ้าเป็นเอาไปเป็นเหยื่อของตกปลา
แพ ก็คือจะเอาไปเป็นเหยื่อ
ถ้าเป็นกุ้งเป็นก็จะไปทอดค่ะ
ส่วนใหญ่ของเราเป็นกุ้งเป็นกุ้งตาย
กุ้งเป็นค่ะ แต่อันนี้มันตาย
อ๋อ แต่
นอกน้ำ
อ๋ออันนี้คือแบบมันน็อกน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
กุ้งตายนี่เราขายโลเท่าไหร่
โลละ30 บาทค่ะ
กุ้งเป็นนี่ก็ขายยังไงแต่ราคานี่มันต่างกันเยอะมากเลยมันต่างกัน120เลยนะ
150ค่ะ ถ้าเป็นกุ้งตายก็จะไม่สดสีมันจะเปลี่ยน
กุ้งตายนี่ก็คือจะเอาไปเป็นเหยื่อแต่กุ้งเป็นเนี่ยคือเขาจะไปประกอบอาหาร
ใช่ค่ะ ทำ ใช่
เรามีวิธีในการที่เราจะทำให้กุ้งเนี่ยไม่ตายไหม
ใส่ออกซิเจนแล้วก็น้ำคลองเพราะถ้าเป็นน้ำประปาล่ะค่ะมันจะน็อกน้ำ
อ๋อ แล้วเวลาที่เราขายแล้วเนี่ยแพ็คส่งหรือว่า
ให้เขามาตักที่บ้านเลยค่ะถ้าเป็นกุ้งเป็นนะคะ
อ๋อก็คือให้เขามารับที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติเราต้องไปส่งนี่เราจะไปส่งยังไง
หนูจะไม่มีส่งเขาเพราะว่าไม่มีรถไป
อ๋อกุ้งที่เราจับมาเนี่ยเราสามารถเลี้ยงไว้ได้นานที่สุดกี่วัน
ได้แค่2 วันค่ะต้องใส่ออกซิเจนตลอดวัน
2วันนี้คือเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราสามารถหาไว้ก่อนแล้วก็ไปหาออเดอร์ลูกค้าเคยมีทำอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อก็คือจะหาออเดอร์ก่อนเลย
ส่วนมากจะ หาออเดอร์ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเอามากหรือเอาน้อยค่ะ
ไม่งั้นเราจะจับ marker
ค่ะเสียดายค่ะ
พายออกไปหย่อนแหเนี่ยรอบหนึ่งนี่เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้
ใช้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งนี่เราต้องออก 3-4 รอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะเช้าก็ออกมา8-9 โมงค่ะเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องเอาข้าวให้พ่อกินก่อน7 โมงให้พ่อกินข้าว
ให้พ่อกินข้าวอ้าวแล้วทำไมเราต้องเตรียมข้าวให้พ่อล่ะครับ
เพราะว่าพ่อเดินไม่ได้ค่ะพ่อติดเตียงค่ะรถมอไซค์ชนค่ะอัมพาตครึ่งซีกค่ะซีกขวาผ่าตัดสมองค่ะ
เรื่องนี้นานหรือยังครับเนี่ย
1 ปีมาแล้วค่ะ
ตอนนี้พ่อน้องนี่คือแบบช่วยเหลือตัวเองอะไรได้บ้างไหมครับ
ไม่ได้ค่ะต้องพยุงตลอดแล้วก็แค่เขาแค่กินข้าวอย่างเดียว
การกินก็คือยังพ่อกินได้แต่เวลาเราอาบน้ำให้พ่อยกคุณพ่อยังไงไหวครับ
ใช มีพี่ข้างบ้านมาช่วยค่ะ
ก็ยังมีคนที่พอมาช่วยเราอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
คุณหมอเคยบอกเราไหมครับว่าพ่อมีโอกาสจะหายไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่านี้ไหม
ก็ตอนนี้ไปใส่กะโหลกเทียมแล้วค่ะแต่หมอบอกว่าอาจจะมีโอกาสเดินได้
อือฮึ โหก็เป็นข่าวดีเลยนะพี่ฟังมาเหมือนน้องเป็นคนที่ดูแลคุณพ่อคนเดียวคุณแม่ล่ะครับ
ใช่ค่ะ แม่แยกทางกันไปตั้งนานแล้วค่ะที่แรกอะค่ะหนูไปอยู่ระยองกับแม่พ่อเกิดอุบัติเหตุก็กลับมาดูพ่อหนูเรียนจบม.3เลยตัดสินใจว่าไปเรียนต่อเพราะว่าพ่อก็ไม่มีใครดูแลค่ะ
ถือว่าเป็นคนที่แบบจิตใจเด็ดเดี่ยวมากนะเพราะว่าจบม.3 เรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันช่วง 16 17 เองนี่ใช่ไหม 16 15 16 แล้วเราตัดสินใจที่จะมาดูแลคุณพ่อเลยไม่เรียนต่อด้วยแล้วเราไม่มีความรู้สึกแบบอยากเรียนต่อไม่คิดถึงแบบชีวิตในโรงเรียนหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อยากค่ะแต่ก็ต้องถ้าจะไปเรียนจริงๆต้องไปเรียนกศนค่ะก็ถ้าเราไม่มาดูพ่อก็ไม่มีใครมาดูแลเขาค่ะเพราะว่าพ่อตัวคนเดียว
ก็เคยถามครับก็ถามว่าอ้าวแล้วเราเรียนจบแล้วเหรอเขาก็บอกว่าหนูก็อยากจะเรียนแต่ว่าพ่อไม่มีใครผมก็ สงสารเด็ก ทุกวันนี้ผมอยู่ตรงเนี้ยบางทีผมมีอะไรผมก็เอ้าน้องอิงมีกับข้าวกินไหมลูกไม่มีตาเลยบอกเอ้าเนี่ยตาก็ไม่ค่อยมีไว้เอาตังค์ไปซื้อแล้วก็ลูกเอาตังค์ไปซื้อไข่ซื้ออะไรก็ได้เอามาทำให้พ่อกินช่วยเหลือเพราะเขาอยู่กับพ่อสองคนเนี้ย
น้องอิงต้องดูแลพ่อที่พิการแม่เขาก็ยังกลับมาส่งเสียให้บ้างแต่ว่าแม่เขาก็มีแฟนใหม่นะไม่เต็มไม่เต็มหน่วยครับก็คือมีก็ให้ไม่มีก็ตามนั้น
รายได้หลักของเรานี่คือ
ขายกุ้งฝอยค่ะ
พออยู่พอกินไหม
ไม่พอค่ะ เพราะว่าไหนจะค่าแพมเพิร์สของใช้พ่ออีกค่ะ
รายได้ของเราที่หามานี่ก็คือ
มันน้อย
มัน น้อยแล้วมันก็ไป
ใช่
ลงตรงค่าใช้จ่ายของคุณพ่อหมดเลยใช่ไหมเท่ากับว่าเหมือนวันหนึ่งอ่ะเฉลี่ยเลยรายได้เราอยู่ที่ประมาณ150เอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ ซื้อกับข้าวค่ะมาทำค่ะ
ซื้อกับข้าว ค่ากับข้าวและมีค่าอะไรอีกข้าวก็แบบ
พวกนมพวกอะไร แล้วก็ค่ารถไปหาหมออีก3 เดือนไปทีค่ะ
คือของพ่อหมดเลย
ใช่ค่ะ
พี่ไม่ได้ยินเราพูดอะไรถึงตัวเองเลยก็คือแบบ
อยากให้พ่อก่อน
เลือกพ่อก่อนใช่ไหมเราลำบากมากไหม
ใช่ค่ะ ลำบากค่ะ บางทีก็ไปขอข้าววัดนะ
ขอข้าววัด
มันจะมีวัดชุมพลนะคะแถวบ้าน
อือฮึ
มีให้ไปเอากับข้าวได้
เราแบบไม่ได้กินข้าวอันนี้พี่ถามเฉยๆนะมีไหม
มีแค่บางวันค่ะ
เรายังเด็กอยู่เลยเราแบบ
ค่ะ
ถือว่าแบบเป็นเสาหลักของบ้านแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ บางวันถ้าหาเงินไม่ได้ค่ะ จะให้คุณพ่อกินก่อน ถ้าสมมติพ่อกินหมดเราก็ไม่ได้กินค่ะ
โอ้
ถ้าพ่อกินเหลือหน่อยนึงเราก็จะได้
อันนั้นคือในวันที่
ไม่มีจริงๆค่ะ
ไม่มีจริงๆ
ใช่
ก็คือแบบว่าไม่ทิ้งพ่อคือยอมแลกทุกอย่างเพื่อพ่อมันยอมครับ ยอมทุกอย่างเพื่อพ่อมัน ครับอดข้าวบ่อยมากบางทีมาช่วยเหลือทุกอย่างแหละสงสารน้องนะ <laughs> ร้องไห้เลย มันเหมือนญาตินะครับถึงจะไม่ใช่ญาติก็โตด้วยกันมา เห็นเขาเล็กๆทั้งลูกทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับ
อันเนี้ยมันเป็นบ่อธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งกุ้งหาไม่ได้คุณพ่อยังต้องแบบว่าติดเตียงนานกว่านี้อันนี้คือพี่ไม่ได้แช่งนะสมมุติเฉยๆ
ค่ะ
เราจะมีอาชีพเสริมแบบรองรับไว้ไหมแบบที่วางแผนไว้ในอนาคต
ตอนนี้หนูอายุ17
อืม
ค่ะ ปีหน้าก็18 น่าจะหางานได้แบบพวกพาร์ทไทม์ได้
อือฮึ หางานได้ เราก็คุยกันมาแป๊บหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
คงถึงแบบเวลาหว่านกุ้งแล้วเรามีโฟมแบบนี้อีกไหมหรือว่ามีเรือหรือว่ามีใครให้ยืมแบบให้พี่ลงไปด้วยได้ไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะ
งั้นยืมให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวไปยืมให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ลงไปด้วยไม่รู้จะช่วยได้เปล่านะหรือว่าเราต้องช่วยพี่จากน้ำก็ไม่รู้ <laughs> นำไปเลย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพีย ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
อ่ะไหนพี่ขอดูผลงานเราหน่อยสิ
นี่ค่ะ
ได้กุ้งไหม
ได้จ้ะ
โอ้โหยังได้นะดูของพี่ ได้แต่ปลา และปลานี่เราไปทำอะไรได้มั่งไหม
ไปตัดหัวเป็นปลาเค็มได้ไปตากแดด
อ๋อไปทำปลาเค็มได้ก็คือยังกินได้อยู่
ใช่ ได้ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ว้าเสียวมากพายเรือว่ายากแล้วพายโฟมยากกว่าเพราะว่าตอนนี้ลมมันก็แบบลมมันก็โฟอ่ะคือลมมันมาตลอดแล้วโฟมมันเบา
ใช่ค่ะ
พี่พายไม่ไปเลยพี่เห็นเราไปนู่นและพี่ยังอยู่ได้แค่เนี้ยแถวนี้พี่ก็เลยหย่อนก็หย่อนแถวนี้ก็อย่างที่เราบอกหย่อนแบบตื้นๆมันไม่ได้เนาะกุ้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันต้องไปหย่อนกลางๆลึกๆเนี่ยได้แต่ปลาจริงๆเลย แต่เมื่อกี้นี่คืออุปสรรคของพี่ไม่ใช่แค่การพายอะสิพี่เห็นตะขาบ โอ้โหทีนี้เราไม่เป็นอันพายแล้วแบบพอแล้วไม่เอาแล้ว แล้วเราพายอย่างเงี้ยทุกวันอะเราเจอบ้างไหมพวกอะไรอย่างเงี้ย
เจอค่ะ
เจอทุกวันเลยเหรอ
บางวันเหรอ
บางวันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพายออกไปหว่านอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาแล้วเดี๋ยว ไปหาพ่อได้ไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อกันเนาะเดี๋ยวเราไปกัน
ได้ค่ะ
ถ้าให้คะแนนผมให้เต็มร้อยในเรื่องของความกตัญญูนะครับเลือกที่จะมาดูแลพ่อในยามที่พ่อลำบากกตัญญูได้ดีมาก
ตอนเราอายุ16เนี่ยมันคงเป็นวัยที่เรากำลังเรียนอยู่ใช่ไหมครับแต่น้องเนี่ยตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะครับที่จะมาดูแลคุณพ่อของน้องทั้งที่รู้นะครับว่ามันจะต้องเหนื่อยและลำบากมากแค่ไหนแต่น้องก็สู้ครับน้องทำอาชีพหากุ้งซึ่งรายได้มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกครับแต่มันก็เป็นอาชีพที่ทำให้น้องกับคุณพ่อเนี่ยมีข้าวกินในแต่ละวันนะครับซึ่งนั่นเนี่ยทำให้ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้องเนี่ยมีความเป็นนักสู้มากแค่ไหนและสำหรับน้องนะครับที่เป็นเด็กกตัญญูแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนให้กับน้องอิงเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทด้วยกันครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเงิน 10,000 บาทวันนี้แล้วก็จะเอาไปทำอะไรบ้าง
จะไปหมุนเวียนในแต่ละวันค่ะแล้วไปซื้อพวกกับข้าวแพมเพิร์สพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับเราในวันนี้มันคืออะไรไหนบอกพี่หน่อย
กับข้าวค่ะพวกแล้วก็ข้าวสารเครื่องปรุงค่ะ
กับข้าว และสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจดีๆให้กับน้องอิงนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเสาหลักคนเดียวของบ้านนะครับนั่นก็คือน้องอิงนะครับน้องอิงเนี่ยอายุ 17 ปีเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เป็นเสาหลักแล้วนะครับรายได้ของน้องเนี่ยตอนนี้ก็จะมาจากการหว่านกุ้งเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับน้ำมันขึ้นสูงมากและกุ้งที่ได้เนี่ยมันก็น้อยลงมากๆในแต่ละวันนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับรวมถึงอย่างอื่นนะครับที่ น้องอิงบอกมาเนี่ยว่ามันสำคัญกับน้องมากๆในแต่ละวันนะครับนั่นก็เป็นพวกอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มเครื่องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นนมหรืออะไรก็ตามนะครับที่สำคัญเลยนะฮะจะเป็นแพมเพิร์สของผู้ใหญ่นะครับไซส์ L เป็นแบบเทปกาวนะครับสามารถส่งมาได้ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับและสำหรับพี่น้องชาวอยุธยานะครับที่อยากจะได้กุ้งฝอยนะครับไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นกุ้งแพหรือยำกุ้งเต้นหรือว่าอย่างที่น้องบอกนะครับจะเอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลาก็ได้นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook อะไรครับ
อินทิราค่ะ
อินทิรานะครับและใครนะครับที่ต้องการกุ้งฝอยนะครับสามารถติดต่อหาน้องอิงได้เลยนะครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้ชีวิตดีๆแบบนี้นะครับทางเราต้องขอขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยครับและสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตดีๆแบบนี้นะครับที่เห็นและอยากจะเล่าบอกต่อสามารถส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเข้าไปเขียนไว้ได้ที่แฟนเพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อให้เราด้วยครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมขออนุญาตฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับความกตัญญูคือพื้นฐานคุณธรรมที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆกับครอบครัวและสังคมขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาสำหรับวันนี้ผมกฤษ สรกิจน้องอิงและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หนูขอบคุณทางรายการที่หนูส่งเรื่องไปแล้วมาหาหนูที่บ้าน หนูจะได้เอาเงินมาดูแลพ่อ หนูสัญญาว่าจะดูแลพ่อให้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน CP และ Nation ที่มอบโอกาสให้หนู หนูขอบคุณค่ะ อินทิรา บัวทอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ